สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กับคุณครูประภัสสรอุปชัยหรือครูเจนั่นเองค่ะค่ะก่อนอื่นเราก็จะมาทบทวนการเรียนจากครั้งที่แล้วกันก่อนเลยนะคะเด็กๆคะเด็กรู้หรือยังคะว่าดินคืออะไรดินก็คือวัสดุธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากการผุพังการสลายตัวของหินแร่ตลอดจนการสลายตัวของซากพืชซากสัตว์คลุกเคล้านะคะผสมกันนะคะ โดยได้รับอิทธิพลจากสภาพแวดล้อมสภาพภูมิอากาศสภาพพื้นที่และก็ระยะเวลานะคะทำให้ดินนะคะแตกต่างกัน กลายเกิดเป็นดินหลายชนิดขึ้นมานะคะแล้วก็ปกคลุมผิวโลกของเราอยู่นั่นเองนะคะ เด็กคงจะจำกันได้นะคะเมื่อวานเราทำกิจกรรมที่ 1.1 ดินมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะคุณครูได้เก็บตัวอย่างดินในบริเวณต่างๆไม่ว่าจะเป็นดินบริเวณทุ่งนาดินบริเวณสวนหลังบ้านและดินบริเวณหน้าโรงเรียนนะคะมาทำกิจกรรมนะคะ โดยด้วยวิธีการ สังเกตโดยใช้ตาใช้มือและก็ใช้แว่นขยายช่วยในการสังเกตนั่นนะคะ หลังจากนั้นนะคะคุณครูก็ให้เด็กๆนะคะบันทึกจุดประสงค์ของกิจกรรมเด็กๆยังจำได้ใช่ไหมคะจุดประสงค์ของกิจกรรมหรือที่เราเรียกกันว่าทำเป็นคิดเป็นนั่นเองนะคะจุดประสงค์ของกิจกรรมทำกิจกรรมนี้เพื่อ สังเกตและระบุส่วนประกอบของดินจากแหล่งต่างๆเด็กๆบันทึกจุดประสงค์ของกิจกรรมให้เรียบร้อยนะคะบันทึกเสร็จแล้ว ตรวจให้ตัวเองด้วยค่ะ ค่ะหลังจากที่เด็กๆนะคะสังเกตลักษณะและส่วนประกอบของดินตามวิธีการต่างๆดังนี้ค่ะใช้ไม้เขี่ย ใช้มือบี้ ใช้แว่นขยายส่องดูเนื้อดิน เด็กก็จะพบว่าการใช้ไม้เขี่ยนะคะทำให้เรารู้ว่าในดินมีเศษรากไม้และเศษใบไม้แห้งใช้มือบี้ดินจะแตกออกเป็นเม็ดๆมีเม็ดทรายติดมือเนื้อดินหยาบหรือเนื้อดินละเอียด ส่วนการใช้แว่นขยายส่องดูทำให้เราเห็น ซากมดขาแมลงและซากพืชชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆคงบันทึกลงไปในแบบ ฝึกหัดเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมนะคะ ตรวจให้ตัวเองด้วยนะคะเพื่อเป็นการทบทวนและการตรวจเช็คการทำงานของเด็กๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่เราได้ทำกิจกรรม สังเกตนะคะส่วนประกอบของดินนะคะก็ทำให้เรารู้ว่านะคะดิน ในดินมีส่วนประกอบคือซากพืชซากสัตว์และเศษหินนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมต่อไปเพื่อนะคะ สังเกตหรือ ดูว่าในดินยังมีอะไรเป็นส่วนประกอบเพิ่มเติมหรือไม่นะคะ ค่ะและหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาทำกิจกรรมกันต่อเลยเป็นกิจกรรมในข้อที่2นะคะเราก็จะมาทำกิจกรรมเพื่อตรวจสอบดูว่านอกจากในดินมีซากพืชซากสัตว์มีเศษหินแล้วนะคะ เรา ยัง จะรู้ อีกหรือไม่ว่าในดินมีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้างนะคะเพราะฉะนั้นนะเราก็จะแบ่งดินนะคะออกเป็น2ส่วนตักดินใส่ถุงรัดปากถุงนะคะแล้วก็นำไปตากไว้ ไปวางไว้กลางแดดเป็นเวลา10นาทีแล้วก็สังเกต บันทึกผลนะคะหลังจากนั้นก็จะนำดินส่วนที่เหลือตักลงไปในน้ำนะคะแล้วค่อยๆนะคะ ใส่ลงไปในน้ำที่อยู่ในแก้วนะคะและก็สังเกตการเปลี่ยนแปลง แล้วก็นำดินส่วนที่เหลือนะคะใส่ลงไปน้ำเพิ่มอีกแล้วคนให้เข้ากัน และสังเกตว่า มีดินมีลักษณะเป็นยังไงและสังเกตว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูเจก็จะมีงานมอบหมายให้ด้วยนะคะครูเจจะมอบหมายให้เด็กทำแบบฝึกหัดหน้า64นะคะ เดี๋ยวเด็กๆกับคุณครูจะทำแบบฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ ในกิจกรรมนี้เราจะทำอย่างไรนะคะ เริ่มจากการเตรียมดินนะคะดินที่เราจะเตรียมก็คือดินจากแหล่งเดิมนั่นเองคือดินจากบริเวณทุ่งนาดินจากบริเวณสวนหลังบ้านดินจากบริเวณหน้าโรงเรียนนะคะนำมาแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะส่วนแรกที่เราจะทำการทดลองก็คือเราจะนำดินใส่ถุงพลาสติกนะคะ มัดปากถุงแล้วก็นำไปวางไว้กลางแดดเป็นเวลา10นาทีแล้วเด็กๆสังเกตนะคะว่าภายในถุงมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างก่อนที่เราจะนำดินไปวางไว้กลางแดดนะคะเราก็จะสังเกตภายในถุงก่อนว่าดินในถุงมีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเด็กๆมาสังเกตนะคะว่าดินภายในถุงมีลักษณะเป็นยังไงเด็กๆเห็นใช่ไหมคะว่าภายในถุงนะคะ มีแต่ดินนั่นเองนะคะ หลังจากที่เด็กๆสังเกตเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาบันทึกผลลงในแบบฝึกหัดตารางผลการสังเกตลักษณะและส่วนประกอบของดินด้วยวิธีการต่างๆต่อไปนี้นะคะ ขั้นตอนการทำกิจกรรมเมื่อตักดินใส่ถุงพลาสติกก่อนนำไปวางกลางแดดนะคะเด็กๆสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่าในถุงมีแต่ดินนะคะเด็กๆบันทึกลงไปได้เลยนะคะว่าในถุงมีแต่ดิน หลังจากนั้นนะคะคุณครูก็จะนำ ถุงนะคะที่มีดินอยู่ด้านในไปวางไว้กลางแดดเป็นเวลา10นาที เดี๋ยวเรามาสังเกตไปพร้อมๆกันนะคะว่าเมื่อเวลาครบ10นาทีแล้ว ดินที่อยู่ในถุง จะมีลักษณะเป็นยังไงหรือมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรค่ะ ค่ะหลังจากครบ10นาทีแล้วนะคะเราก็จะมาสังเกตนะคะ ดูซิว่าในถุงที่เราใส่ดินลงไปแล้วก็มัดปากนะคะ10นาทีผ่านไปหลังจากนำไปวางกลางแดด ดินจะมีลักษณะเป็นยังไงคะ นี่คือดินบริเวณทุ่งนานะคะเด็กๆสังเกตดูนะคะดินบริเวณหน้าโรงเรียนดินบริเวณสวนหลังบ้าน แตกต่างจากก่อนนำไปวางกลางแดดยังไงคะ เก่งมากเลยค่ะสังเกตเห็นไหมคะ ภายในถุงนะคะไม่ได้เห็นเฉพาะดินเหมือนเดิมในถุงจะมีลักษณะเป็นฝ้าและด้านในมีละอองน้ำเกาะอยู่ด้านในทำให้เรารู้ว่าในดินมีน้ำนั่นเองค่ะ ค่ะหลังจากที่เรา สังเกตไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาบันทึกผลการสังเกตลงใน แบบบันทึกผลในแบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะคะก่อนนำดินไปวางกลางแดดเราพบว่าในถุงมีแต่ดินนะคะ หลังนำไปวางกลางแดดเด็กสังเกตแล้วใช่ไหมคะ พบว่าด้านในถุงมีละอองน้ำมาเกาะเป็นฝ้าสีขาว ทำให้เรารู้ว่าในดินมีน้ำนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำกิจกรรมกันต่อเลยนะคะเราจะนำดินอีกส่วนหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปในน้ำโดยเราเตรียมน้ำไว้ในใส่แก้วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะตักดินแล้วค่อยๆหย่อนลงไปในน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ เหมือนเดิมนะคะเราก็จะ นำดินจากทั้ง3บริเวณนะคะ ไปทำการหย่อนลงในน้ำที่เราเตรียมไว้ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาสังเกตไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ว่าสังเกตเห็นอะไรบ้างเมื่อหย่อนก้อนดินลงไปในน้ำเด็กสังเกตดูสิคะเห็นอะไรไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะครูเจสรุปไว้ให้แล้ว ดูนะคะเราจะสังเกตเห็นว่าดินในบริเวณต่างๆนะคะเมื่อเราหย่อนก้อนดินหรือตักก้อนดินลงไปในแก้วน้ำเราจะสังเกตเห็นว่ามีฟองอากาศลอยขึ้นมาและบางครั้งก็จะเกาะอยู่ตามเม็ดดิน ซึ่งทำให้เรารู้ว่า ในดินมีอากาศนั่นเองค่ะ มาดูสรุปอีกนิดนึงนะคะเมื่อตักดินใส่ลงไปในน้ำเด็กจะสังเกตใช่ไหมคะเห็นมีฟองอากาศอยู่ ทำให้เรารู้ว่าในดินมีอากาศนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาบันทึกนะคะ ว่าเมื่อตักดินลงไปในน้ำสังเกตทันทีจะพบว่ามีฟองอากาศลอยขึ้นมาบางส่วนเกาะอยู่ที่ก้อนดินนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะตักดินเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะใส่ลงไปในน้ำและใช้ไม้คนนะคะโดยดินที่เราใช้ก็คือดินในบริเวณต่างๆเหมือนเดิมนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาสังเกตนะคะเมื่อใช้ไม้คนก้อนดินให้เข้ากับน้ำนะคะเด็กก็จะสังเกตเห็นว่านะคะมีเศษรากไม้เศษใบไม้แห้งนะคะซากหอยนี่ลอยขึ้นมานะคะและตรงก้นนะคะของแก้วน้ำเด็กจะพบว่ามีก้อนหินก้อนเล็กๆนะคะอยู่ด้านล่างนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะมาบันทึกนะคะสิ่งที่เรา เห็นจากการสังเกตลงไปในแบบฝึกกันค่ะ เราก็จะมาบันทึกนะคะอาจใช้ไม้คนให้เข้ากับน้ำวางไว้สักครู่ก็จะพบว่านะคะพบว่ามีรากต้นไม้ซากมดและก้นภาชนะมีตะกอน ดินและทรายอยู่นั่นเองนะคะ จากกิจกรรมนะเราก็ จะสามารถสรุปได้ว่าดินมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะดินมี อากาศ ดินมีน้ำดินมีซากพืชดินมีซากสัตว์และเศษหินเป็นส่วนประกอบของดินนั่นเองนะคะดินในแต่ละแหล่งมีส่วนประกอบเหมือนกันคือมีเศษหินซากพืชซากสัตว์น้ำและอากาศเป็นส่วนประกอบที่สำคัญค่ะ ถึงตอนนี้เด็กๆคงรู้แล้วนะคะว่าดินมีส่วนประกอบอะไรบ้างดินมีส่วนประกอบมีน้ำนะคะมีอากาศมีซากพืชซากสัตว์เศษหินเป็นส่วนประกอบเดี๋ยวการเรียนในคราวหน้านะคะเราจะมาทบทวนเกี่ยวกับส่วนประกอบของดินว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ทำกิจกรรมฉันรู้อะไรนะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนวันนี้นะคะเราก็ได้รู้แล้วว่าดินมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ค่ะสำหรับการเรียนในวันนี้นะคะครูเจก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ